กราบทักทายสบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าๆได้อมื้อนี้ มาคนดินคือเก่าทันแล้วนะทุกคน นี่ นี่ ลุยแต่เช้าเลยมื้อนี้ แต่พาลอยยังยังนอนอยู่ แต่น้อง ลุกมาก่อนทุกคน บรรยากาศสีครึมๆฮะเดี๋ยวสิตักดินขึ้นรถทุกคนแก่แต่เช้าเลยมื้อนี้ มื้อนี้วันที่นภันใหญ่เราอาสิมาซอยนะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราข้าวเอียกบ่ได้มา ส่วนนภันลอยมื้อนี้ว่าสิเมื่อทุกคน
จะเต็มแล้วทุกคนอย่างนั้นนึง คือเตะคือเต้นขนาดมันเตะเสาๆนั่นนี่ ไปทุกคน เต็มรถละ เที่ยวแรกของเรา เสาๆเลย เว้นมาสั้นคืนนะทุกคน นี่ ใส่สวดเลย ทางรถเท่านี้ ความยาวนี่ สองเมตรเศร้านะทุกคน ความยาว จากนี้ไปหาสองเมตรเศร้านะ ความกว้างนี่ก็เมตรเศร้านะทุกคน นี่ เมตรเศร้าและเมตรสามสิบแล้วเราก็ไปเจอนะทุกคนมานี่แหละ สวดเลย พอดี สามปีนะทุกคนคือรถตัวนี้ ก็ถือว่า คุ้มอยู่บ่ได้เพ่บ่ได้ยังนะ ถือว่าโอเคอยู่ นี่ ใส่พานนี่ก็ <laughs> ใส่จนคุ้ม นี่ ออกไปแล้วนี่ แตกไปแล้ว บ้านเรายังนอนอยู่เต้นนะ ท่านลูก เมาคางอีกแล้วเพิ่น เพราะว่า เทิงเบียร์เทิงเหล้า ผสมประสานกัน เอา ตัวนี้กองหนึ่ง เอาแล้วง่วงหนึ่งทุกคน ง่วงหนึ่งของรถ ไมคโครนะ นี่ ไปตามพิมพ์กันเทนาเลย โอ้เมื่อยขนาด เพื่อเชียร์ลงเบิดนะนี่ โอ้ไป อ่าแล้วกองสุดท้ายแล้วทุกคน วิทนี้คือสิไม่แห้งแล้ววันนี้ โอ้ นี่จะมีตัวสิไปนี้ทุกคนไปออกจากถนนตอนนั้น แม่เฒ่าเราคุยกันกับเขานะ อยากเราคุยในได้แหละเราก็บ่ฮู้นะว่าคนในบ้านก็เป็นคนพื้นที่ของเรานะก็ให้เราคุย เราเป็นแค่ลูกเขยทุกคน นั่นคือเราคุยกันแหละ ตามที่เราตอกหลักตามที่บ่อนเราไปถมดินเดี๋ยวนี้แหละบ่อนเรามาให้แต่ทีแรกทุกคน ตามความเหมาะสมตามที่เราเบิ่งหั้นนะ แล้วแหละก็เอาบ่อนเก่าบ่อนที่เรามาหั่นแหละ เพราะว่าทางนี้มันบ่ได้แล้วเด้ มีเจ้าของนาเพิ่นว่าไม้โหลดสิเอาบ่อนใดว่าซั่น เฮาก็ไม้คือพี่น้องเห็นในคลิปเฮาแรกๆนั่นแหละเฮาก็ไม้ตามที่เฮาไปเทดินปัจจุบันนี่แหละ แล้วก็ให้เขามาเบิ่งว่าจังใดจังใด แต่วิทย์เขามาเบิ่งเขาก็ว่ามันหลายทุกคน มันหลายเขาก็บ่ให้ให้มาทางนี้ พอมาทางนี้ปุ๊บบัดนี้มันมีสองเจ้าทุกคนเจ้าที่ บ่อนเฮาเทนี่เราให้นะแต่ว่าอีกเจ้าหนึ่งตัวนี้ นี่อีกเจ้าหนึ่งตัวนี้เขาบ่ให้ทุกคน คุยกันบ่ลงโตนะเจ้าตัวนี้ จากนี้ไปหาพุ่นคุยกันบ่ลงโตก็บ่ได้นะทุกคน เขาบ่ให้ เขาว่าหน้าเขามันก็บ่ลวงบ่ลายเพิ่นว่าบ่ให้นะทุกคน คันว่าสิขอแลกขอหยังแล้วว่าขออันนั้นเขาก็บ่เอานะทุกคนเพราะว่าแลกมันก็พอกระเทินนะทุกคนมันอยู่ไกลอยู่พุ่นหน้าเฮาอยู่พุ่น หน้าเขาอยู่ทางนี้มันก็ แม่นของเขาหั้นแหละ คันว่าสิซื้อก็ สิขายให้เขาก็บ่พอสิขายให้ดอก ตอนนี้ก็บ่ติเขาทุกคน มีแต่เสียอย่างหนึ่งหั้นแหละแม่เฒ่าเราใจร้อนแหน่จักหน่อย แบบบ่คุยกันให้รายละเอียดอิหยังอิหยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยตกลง ตกแตกกันเออว่าได้แล้วบ่จึงเอาดินมาเทตอนนี้ถึกนะ อันนี้เราคุยกันผ่านๆแล้วฮู้ว่า เออเขาให้แล้วเนาะจุดนี้หั่นเราก็เอาดินมาเทเลย ทั้งที่บ่ได้ ถามแล้วถามอีกหรือว่าย้ำแล้วย้ำอีกนะทุกคน อย่างน้อยเราก็ต้องให้ เขามาเบิ่งก่อนหรือจังใดจังใดคุยกัน ในครอบครัวหั้นแหละว่าได้หรือบ่ได้ ก็จังมาลงตอนนั้นบ่ผิดแน่นอนทุกคน คือจังทางนั้นนะทางเฮาตอกเรา เฮาก็ตอกปาไว้ให้เขามาเบิ่งว่าเออได้บ่หรือจะได้ แล้วก็ให้เขามาเบิ่งบ่อนที่เฮาสิแลกกับเขานะทุกคนตามความเหมาะสม เฮาอาจจะให้ดินเฮาหลายกว่า เขาเสียแหน่จักหน่อยเพราะว่าเฮาต้องการทางทุกคนเขาบ่ได้ต้องการอิหยังเด้ล่ะ เฮาต้องการทางเพราะฉะนั้นเฮาต้องเสียสละหลาย กว่าหน้าเขานะทุกคนอย่างน้อยก็ เกือบครึ่งพุ่นละทุกคน ว่าแล้วทบครึ่งนะ เอา เตียวที่สอง เบิ่งสิย่างไปหาในพันร้อยจะได้ดิ ตื่นบ่ ตื่นแล้วหรือยังเอ้ย จะได้เอ้ย จะได้ได้ช่วงบ่
อืม
จะจะได้
ถึงเมื่อแป๊บนึงฉันตื่น
เออนอนแล้วนะ
เดี๋ยวเลย
จะได้จะได้ เขามาบ้านเลยทุกคนเขามาขับมารถไทย ทีมงานข้าวเวียกเบิด จะเอาอันนั้นเป็ด ไปขามานี่
โอ้ยไปให้เจ้ากินกันแล้วเนาะ
ไปออกหน้าคนนี้ไปเดี๋ยวคน ไอ้ตาออกไปหน้าบ้านนี่ โอ้ใหญ่อลีเนาะปลาตัวนี้
มันมีที่บาทมื้อกับบาทนี้แหละหมื่นก็พอหมื่นนี่
โอ้ ในพาดลอยเพิ่นยิงบ่ได้กิน
ผู้หญิงบ่ได้กิน
เฮ็ดรถที่จะเฮ็ดลงดินโคดินก็ฮะไปไปโคดิน โอ้ไปทุกคนรถไถเฮาจอดไว้อยู่พุ่นไปเลย ในพานใหญ่มาทันมานะ คนถาคนผู้เดียวมานี่ ทีมงานข้าเวียข้างานเบิด ชวนเฉยเลย ก็ออกมาแล้วเด้ ได้โมแล้วบานนี้ จะได้ทีมงานตรงนั้น เธอตื่น <laughs> มันลงเฮ็ดโรงเรียนบ่ เข้าการลงเฮ็ดโรงเรียน ในพานลอยเมื่อแล้ว เมาขาง เฮ็ดบ่ได้ดอกมื้อนี้เฮ็ด มีโมแล้ว จะน้อยแล้วในพานใหญ่เราสิมา เอา ในส่วนดินท่า คือสิประมาณกองหนึ่งประมาณหารถไถ หารถไถเฮานะทุกคน เฮาใส่คือกองตันเมื่อวานนี่ห้ารถนะ พอดีเบิด ไปเดี๋ยวที่สองทุกคน อ๋อ โอ้นกเขาบ่ โอ้พวกยิ่งนี่ขึ้นอยู่ในเถียงนี่ โอ้ เอาเอาอยู่ข้างๆ อืม ไปเลย อู้ สะพานใหญ่มาแล้วพูนกองดินอยู่พุ่นพุ่น พุ่นอยู่พุ่น อันนี้หันหัน โทษ เออหันแล้ว ไปไปวันนี้คือจะสามคนนี่แหละนายพรานใหญ่ก็มาแล้ว
ว่า ว่านทิศเวียก
ยึดรถพอเราสองมือแล้วท่านไปส่งเพิ่น
อ๋อถามเออ ถามมาไผครับนายพรานใหญ่ครับ
เออ โอ้ยไปเอารถเนี่ยข้านรถเพิ่นก็หัก
ไหน
มันสีกได้ดามให้เพิ่น้
โอ
เจาะน็อตใส่แล้วก็ตีตะปูมันบ่เข้าที่กกเข่ง
ไม่เก่ง
มันแห้งโอ้ย มีแต่ตะปูวิยัดตีเข้าไปบ่ได้
กาคุ้มแล้วก็มาตอนแรกป่านนี้ว่านี่
เออเอา ทุกคนมานี่เขาก็สิสวนดินเขา
เมียเพราะว่า ไปตักน้ำไปตักน้ำไปตักน้ำอีก
เมียบ่ได้มานำบ่นี่
มาน้ำกัน
มานำกัน
มื้อเช้านี่ร้านผมว่าอยากได้ชุดนักเรียน
โอ้
ไปไปซื้อชุดนักเรียนให้ร้านอีกโอ้ว่ะ
เอา ทีมงานเคยมาหมู่ปลานำกันในสามคนบากองนพานใหญ่เฮา
เออ นี่
ไปเอายากันได้ทับ แต่
เออ
จะได้มันบังประโจทย์เนาะ
เออมันบัง ขับกองไปน้ำที่เซ็ตไปจากไปจัดนะครับอีกรู้สึกคือกันได้ผมบอก
ก็บ่เสร็จได้หามอีก ตัวเทิกอีกเอา
เออ แน่นอนได้
แน่นอนเด้อ
ขนาดปืนยังมาตัดก็ดีนะฮะได้ยิงเซย
ยิงเฉยเนาะ
มาตัดแล้วนี่
ไม่เลยเด้ตัดอุดใหม่เบิด
อืม
เมื่อไอ้เฮ็ด ขอโทษ อุดใหม่โชคใหม่แหละ ทนนี่เลาะอนุเบิดหน่วยผู้พอยังนี่โคตรเอ้ย
บอกเก้าเจ้าหันยัง โชคเบิ่งหันยิงมึงนี่หนีไปใต้มึงอื่นเหรอ
บอกเก่าไปวะ
อืม
โอ้ยิงมือนี้นี่ไปตามมืออื่น
บ่แล้ว โตนั่น โตที่ยิงของยาเลย
แมน
ยิงเรานี่นี่ใต้มึงอื่น
ยิง นี่บอลนี่ไปตามมืออื่นมันไม่ได้กินที่นั่นเนาะ
อืม อืมอย่าได้ยิง
ตัดออกแล้วเสียดไหม
ความตาสัตว์นี่คอย ความตาสัตว์คอย คอยคอยยังตัดออกเพราะว่ามันบ่ค่อยยิงอ่าง
โอ้
เออมิแต่ละเออ
มันก็ได้เงี้ยเนาะมีตลาดเนาะ
เออมิแต่
โอ้จะตัดออกเนาะกอมตาสัตว์
เออมิแต่ขอเอายิงสไตล์ใหม่ๆเออยิงสไตล์ใหม่ๆ
โอ้นี่จะตายหมด วิธีโชกปืนของบ้านใหญ่แต่นี้มาบอกนะทุกคน มันก็แล้วแต่ของพาของมัน
เออ คอยปืนคอยยิงสไตล์ใหม่
หรือว่าผู้ใดอยากรู้วิธีโชกปุงโชกปืนแท้ๆก็แซดมาถามก็ได้นะ
ใจว่าปืนเขาว่าจะยิงถือ ตายโลด
แต่ว่าให้บอกในฐานะแบบคนหลายๆเนี่ยครับบอกได้
บอกแล้ว อืม
ตำราไผตำรามัน
โอ้ ซ้ำหนึ่งคอยก็บอกเลยเด้อ
อืม
อะไรได้
อันนี้ในบ้านใหญ่สำเร็จหนึ่งแล้วก็ไปบอกได้
เออ เอา
แต่ไปกับคอยนะคอยง่ายเบิด <laughs> แต่นี่ครับบอกแต่นี่ แต่นี่บ่ขอบอกดีกว่าตำราไผตำรามัน
ลาไปลามัน
วิธีโศกปืนของแต่ละคนบ่คือกัน โศกแบบมัน มันนี่คือ ได้กินนกกินหนูได้กินสารพัดเนี่ยมัน
แม่ว่า
แต่
ไอ้
สัตว์ใหญ่เนี่ยก็ต่างอีกเนาะสัตว์ใหญ่ต่างได้
ต่างแล้ว ของข่อยยิ่งยิ่งข่อยยิ่งซัดใต้ไม่เหมาะเลยนะ ข่อยบ่เอาดอกความตาสัตว์ข่อยบ่ได้ข่อยเยื่อง
แบบนกหนูปูปีกสัตว์น้อย
อืม
พวกไก่พวกนี้หันบอกแบบ
ข่อยว่าแล้วตัวน่ะ
มันมันเหรอ
เป็นเห็นเป็นหอยอยู่นี่
โศกแบบมาใน มาในมันกินบ่เลือกเด้
อืมเนี่ยแหละ
แต่โศกแบบเสือแบบมีนี่สัตว์ใหญ่นี่ ยากตัวนี้ฮะโอ้ยบ่บอกดอก พอได้หูก็เซ็ตมาถาม
มันมีหลายอย่างเด้
มีหลายตำรา
การได้การสูนปูน้ำปลาก็ดิ
อืม จะได้ว่าเฮาเว้าขี้หมูผู้ชมก็ว่าโชคนั่นนี่เป็นได้กินสัตว์ป่าสักเตือ
ไอ้ มีแต่ทีมงานนี่แหละแบบว่า ประจำบ้านยังเฮ็ดจังไดก็ ก็บอกทีมงานอื่นเขาบ่ได้บอกนะ
อ่า เนาะ แม่นั่นแหละ
เขาบ่บอกนะ
แม่นแม่นผู้สาวมาแล้วบ่เห็นผู้บ่าวเนาะ เสียใจเติบอยู่ดอกผู้บ่าวข้างบ่ได้เฮ็ดบ่ได้
เพิ่นใส่เพิ่นใส่มื้อเช้านี่อ้าวอ้าว ใส่ขอใส่ปลาคอใหญ่หั่น
<laughs> เออ
พุ่นแหละไปกินอยู่พุ่นแหละบ่ไปบ่เปลี่ยนกันเพิ่นว่า
เปลี่ยนกัน
เออก็ไปเช้ามื้อนี้คอยลุกบ่ได้เพิ่น
โอ้
เพิ่นเมานี่เพิ่น
ห่วยเรา
เราสี่ปอง
สี่ป่อง
บ่
เวียอีก
ใหญ่อีก
เป็นลูกบ่ได้ที่จ้ะ ไปเลิกเที่ยวหนึงคือสิเบิดแล้วล่ะ โอ้ยไม่แห้งในบาทนี่
คอยก็มาแต่ให้มาเลยเขาไปขายมันไปโหลดมือไป
มาจะให้
โอ้ ยังเที่ยวหนึ่งคือสิเบิดบาทนี่ ลุย
เนี่ยเพื่อนนั่นแหละ
มีห้องขับเมื่อเมื่อคืนนี่มีพระขับออกมาบาทนี่ไอ้ของเขาไปเอา ฮะ
เพื่อนเขาเอาไปส่งคนนี่นะเดี๋ยวไม่เขาเอาไปส่งจะได้ไปเลย
เอาสิเบิดแล้วล่ะนี่ เดี๋ยวนะเจเนี่ยหนึ่ง ส่วนตัวนี้บ่ทนชั่วแล้วปานขั้นให้เขา <laughs> ทนเลย เอา เอาอุ้ย กดไป มันจะออกเลย ไปรอบสุดท้ายทุกคน เย้บายนี่ แห้งแล้ว ตอนนี้ส่วนขึ้นตามขั้นเลยบ่ทนตักแล้วบ่ได้ในพานใหญ่มาซอยเนี่ยคือสิบ่แล้ว เอาในพานลอย พานลอยเพิ่นมาบ้านนี่ มันนี่เมาข้างมันนี่บ่ได้มา
ครับครับ
<laughs>
เมื่อก่อนเมื่อครับ
ว่าในพานลอยกินคุ้มเนาะ
อ๋อ
กินมือหนึ่งได้สองมือ
พุ่มพุ่ม
<laughs> คุ้มคุ้มไป ลงแล้วแล้วอยู่นี่ โอ้ยอยู่บนสองค่ะสองคน รอบสุดท้ายพอดี โอ้ยพอดีเพนพอดีเนาะ เที่ยงพอดี
เยี่ยมพอดีพอดีงามนะ
ดีงามเฮ็ดยังกินเฮ้ย เฮ็ดยังกิน
โอ้ยผู้แลผู้เห็ดผู้นั้นผู้แล้
โอ ผู้เฮ็ดกูงงงอยู่เนาะ
เออ
เจ้าผู้ซอยเนาะเจ้า
ผู้ซอยซื้อ
ผู้ซอยโอ้โห เนี่ยในพันใหญ่ โอ้
มีก็กิน
ระดับระดับมืออาชีพมามันนี่
อยากมันแต่คุณเหาะที่มือจะคอมานะ
โอ้
ห่วยซอยก็พาเห็ดมือแต่ว่า
เฮ็ดจะได้ น่ะ ไม่ได้เอามีดเอามาเนาะ
บอกว่าผ้าบ่เข้า
ผ้าบ่เข้า
ดันบนเหือที่ว่าผ้าบ่เข้าแต่จริงผ้าเข้าคู่ดวง
โอ้
ดี
ที่มันขักเนาะ โอ้ยของ
โอ้ยเคยเห็นผ้าอยู่เฮือนมันหยาบๆเด้ก็
พอไล่เจอที่เดี๋ยวเพียง
ลงมือแห้งตื้อ
พาพอละพลเลย
ที่
แล้วจะว่าเคยเห็นผ้าอยู่เฮือนมันบ่อยากเข้า
เขาแล้ว ออกอีโกโก้ไอ้บักโด บางหานมาได้เวียนยังเวียนแต่กับคนนอนแต่กับคนนี่
ผมมีแต่ปุ้งซื้อนะขออันนั้นแหละ
ซอยสดปลาคอใหญ่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
คนลูกอักเลย นับประเดี๋ยวคนลูกอักเอาใส่ไว้
โอ้
มาพอดียำปักปักปัก
มาเมื่อยกินส้มบัดนี้เก่าประทัดกิน
และ
แล่แล้วเมื่อ
โอ้ ไปยิงเรียกกระดอก จำเบสี่สิบ
พกขึ้นไม่ใช่เด็ก
เออ
ไปไปบอกของเด้อ เดี๋ยวมานี่ตัวไปนำ เดี๋ยว มีเวียกยังตี
โอ้ยบ่ได้
ฮะ
หัวซื่อๆแล้วสิไป
เมื่อแต่ตีบุญกันที่มอนี่
มันบ่ได้สู่ไปนะเอา
ฮะ
ยัง
บุญฮะ
บ่
อืมถ้าบ่ค่อยออกผ้าออกมันก็ออก
เฮ็ดคือบ่แบ่งหั่นนะบ่ได้ลงมาสองมือพากันขึ้นไปอยู่หม้องเก่าเฮาอุ้ยคิด ก็คิดอยู่จ้างเขาบ่ได้ดอก
ไปรู้ท่านอยู่ดอก
บ่บ่ไปกับบักแบกมันบ่ได้มานอีหยังจักเทื่อดอก
ไปจะได้บ่ก็ได้ลงมา
บ่แม่นเมียเราถือผ้าเอาไปประมาณใด
บักแบกบ่บ่ถือก็บ่ได้มานจักเทื่อไปกับพ่อไป
สองเทื่อไปบ่อืมเทื่อนึง
เฮ้ยไปบ่ได้แต่โต อันนั้นบักแบกฮะ
เห็นเรายิ่งผ่านทางพอมาไปแทงอะ สมุกขาม ปืนจะได้ลงที่ดินจนหมด
โมแมนนะตัว
ฮะ
โมแมน
บ่
ให้เรายิงนกอะมีแต่คนผูกคนผูกเลย
โอ้ตัวนี้
บ่ได้ถามหาแม่นะ
ลาบเลือดมาดิ
บ่ได้อี
นี่ได้เขาป่าบางยาได้ต้น
โห เห็ดโลด
น่ากินจังๆ
จะมาลายแต่แต่ภายในละกินลาบเลือด
มาจาก
กินเบิดบ่กินแต่เมียเจ้า
กินเบิด อยู่
อือ
เอ้า
คอยคอยตีอย่างเดียวตีตนไง
โอ้เจ้าก็กินกันเนาะ
เอาซอย
โอ้เข้ากันอยู่ดอกกันในพันลอย
มันเห็ดหัวเขียวกัน
ไปเฮ็ดหัวเขียวแค่ละแล้ว
เขากินเดี๋ยวนี้เข้ากันกันในพันลอยอยู่ดอก
บุญานี่ได้บางมาสี่โต ไปหัน
ลาบเนาะ
ลาบ
อยากลาบลาบ
เพื่อนนั้น
อยากลาบอัน
โอ้ตอนนั้นซอยสด
ใส่ขี้มัน
สวยสดปลา
ซอยสดปลาคอใหญ่
โอ้ย
ใช้แล้วบักกอง
โอ้ย
เอาลาบสดอะไร
บักกอง
อ่ะพ่อเราบอกเออยังถวยโต๊ะเลย
มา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 นี่
โอ้ยังสม
เฮ้ย
พักไปแดงๆ
ซอง
อ่ะยายไปจะได้
อะไร ปุ้งกินอะไร
ได้ไว้จังสิ
โย
ยายไปจะได้ก็ยาย
เฮ้ยถวยต้มเฮ้ย
หวยบัวเอาไปใส่ได้หนิ
ใส่โลนะเอาไว้สดโลด
เออเอาใส่หั่นเลยแหละ
นี่
โอ้ตัวนี้
เดี๋ยวขอสิจัด
ต้ม
น้ำเยอะจังหน่อยนะ
เอา
เอาไปจอนจับนาที
เอามาอีกที่ละ
เฮ็
คัก
ตัว
ดเฮ็ดเฮ็ด
คักคักคัก
โอ้เบียร์กันแล้วได้หมักเนาะหัวหมานี่
อืมละลาย
มาจะกินข้าวที่ทอน
เอา
อาจจะยอดตมนะ
เอาไว้พี่
ลาขักไว้
นี่เด้ตัวเย็น
เว็บ
อะไรตัวนี้มันอันนั้นเด้
เอา คนละเครื่องของเขาคนที่เขา
เด้ตู้เย็นค่ะ
มันขวมลงมันก็ลงสหารนี้ดิ
เออเอาตู้เย็นค่ะ
เอา
ต้มปลาคอใหญ่ตัวนี้
ต้องมาใส่นี่
แถมใบขาม
มันเย็น
มีใบขามนะ อ๋อแต่ว่า ตั้งแนวเลย
นี่
พักเนี่ย
มันยังเย็นโอ้โห
ถอนก่อน
ถอนถอน
พักกันนะ
เอาหอมปนไปได้มา
มันบ่ได้ละ
เลย
ละ
นี่ แค่นี้ด้วย
เมื่อนั่งอยู่กับลูก
ไม่ได้ถอนตัวนี้มันเย็นซึมนั้นมันพอเย็น
ที่ได้ไหมยายดื้อเทิงบ่เลยทำไมเฮ็ด
พอ
นี่
เนาะ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
นี่ดิ
ลาบเป็ด
สวยกำลังเดินทาง
ยังหลัง
เจ้าครัวมาเนี่ยคอยกินตัวนี้กันตัวนี้เบิ่งคอยจะชิมตัวนี้ก่อน
คอยได้เหมือนนอนไปนอนมานั่งไปนั่ง
เป็นจะได้
เอาแค่นี้ค่ะ
มาบ่มี หยังกิน
หรือว่าสิใส่หมอ
เออเมียมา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 จับเป็ดจับเป็ดปาดคอลาดเลือด
เด้คนถึงเลย นี่ได้เลย
นี่แหละค่ะกินสองคนผัวเมียลาบี่
น พ่อได้จ้ะ
เนี่ยบ่มีหยังกินเลย
พ่อ
เรากินแล้วเรากินแล้ว
นี่เหรอ
เดี๋ยวไปกินตอนใดอีเลย
เนี่ยบ่วงยักเลยเลย
แล้วเรากินต้มปลา
อ่าแล้ว กินก่อนเลยนะข่อย
พักมันอยู่เอาบ่
เด้อบ่วงหวานพ่อแล้ว
โอ้ยบ่ต้องห่วงคุณ
เนี่ยเนี่ยก็
อืมครับครับ
ฟังแล้ว นี่ก็ไม่
อืม
คนเหตุปริญญาได้จ้าบ้านจ้าว่า
เอามามา
เนาะ ลุกทุ่งลุกทุ่งเลย
พูดข้าวมันขับบ่เห็นหุ่งขาย
เอาเอา
อืมนี่
บอกว่านัว
มากก็มากกลางคืน
ยังเรียกไปขายพอไปเอาบ่ขายกิน
เห็ดสาวสิเบิ่งเป็นบ่ลูกขอยกินสามมือเบิด
ไปพอสันนะ
โอ้โห
ฉันหนอ
พอสมอันนั้นกินหนัง
ชันมันห่อสมขากันเนาะ
อืม โอ้แต่ละห้าแสนหมดเนาะ
ตัวนี้ค่ะปรุงปลาแดก
มังหาร
อืม
แม่จะเผาไปใส่ปลาแดกก่อนผู้หนึ่งเห็ดผู้หนึ่งใส่ผู้หนึ่งมา
คนไปแล้วเปอร์เซ็นต์
บ่คอยบ่ได้ใส่หยังนะ
ปรุงน้ำลัง โอ้โหอันนี้
โอ้ย
โอ้คอยบ่ได้ใส่หยังบ่ได้ใส่ประเดี๋ยวเราใส่แต่น้ำลาย
บอก
มันเป็นประแดก
น้ำปลาจะใส่อีกเหรอ
เออน้ำปลาใส่
เออจะไปเอาน้ำปลาลง
อืมมันจะพริกกับน้ำปลา
ถ้าจะเอาน้ำปลาลงก็สิ สิบ่ปานใด
มันเป็นประแดก
คือว่าแต่การดังแต่บัด
อืมผู้ใดเสียงดัง
อ่ะยังอยู่แล้ว
ไงไอ้ญาติ กำลังกิน ญาติอะไรมาเห็นอย่าง
บ้านนี่ไปเล่นขี้ดินบ่จะกับม่อมแมบ เสือออกเลาะกันแล้วถิ่มไว้แล้ว
ลองไปน้ำเขาเบิ่งที่หาได้
อันนี้ยิ่งนกหันอยู่ทะลุม
แม่บ่ได้เมื่อ
หาได้ผ้าได้ผ้ามาอีก
นกมันกินดอกต้อง น้ำมือเจ้าอ่ะโอ้ย เปิดมือนี่ก่อน
ไก่มันเลยช่วย
ก็ช่วยตรงที่เพียงใหญ่มันไง ปืนมันจะใหญ่
มันจะเฮือนบางหานพุ่นมันไปหาขวดเป็นคุ้มเป็นคุ้มอยู่
โอเคเอารอบหัวเนาะ
เบิ่งมันกับบ่ว่าง
ยืนไปกินต่ออ่ะ
จอยจด
เปิด
ประคอยใหญ่ผมมดหันเมาข้าง มาคนหนึ่งผมมด
จะบอกเราในโกะดูกิน
อืม เพื่อเอาในโคจะกิน
มันบ่เมาบ่ปากบ่ติ้งหรอก ปันประกอง
อิหยัง โอ้บ่ อืม ครับ โอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วกันนั่งเรียนทุกคนมานี่ จิบเบียร์เย็นๆ
แล้วเวียกแล้วเออ ผ่านมาแล้วเวียกสิ จำจิตกิน
มือนี่สิเดินทางเข้าป่าอีกทุกคน
ปืนนี่ไพ่ปืน
จะได้นอนฟ้าหล่อช่วงแล้วหรือยังเนาะ
โอ้ยลุกหรือบ่ปั่นนี่ <laughs> อาจิลุกอาจิลุกลุกฮอนแดดเด้อ
<laughs>
ฮอนเหือนฮอนลังสีเด้อ
หักกันแล้วพ่อแห้งตัวนะได้สิแล้ว
นี่แห้งกันเนาะไปเนาะ
นี่เอารถไปคืนลุงดาวได้ตอนแรก
เออ
อันนี้ขาดตะบอลมันมันเหลาอันนี้เคยยิงนอดใส่สองอัน
ฮะ ปั่นรถจักร
เดี๋ยวแต่รถจะเมื่อแล้ว
มีคันหนึ่ง อ๋อ
เดี๋ยวรถจะเมื่อรถตัวนี้มื้ออื่นเช้าสิเอามา
ถ้าพอเนาะ
อืมเราว่าให้พอ
พอพอแล้วนอนหน้าที่
แล้วนั่นนะ
อ๋อ
ไปนาปงไปยังได้เนาะ
ลูกฮะสบาย
เพราะว่าจะไปเอาเครื่องยีนาปง
งูตาก็มี
โอ้
ตาก็อะไรใน ลวดนั่นเด้เออบ่แม่นลวดนั่นสายอันนั้นเด้
โอ้ตอนให้รถเออ
สายไฟฮะ เออ
สบายเนาะ
อืม
ว่าใหญ่ก็ชิเมื่อเลย ฮะขโมยกับใจหลายๆ
โอเคโอเคเสร็จกัน
โอ้ยกันบ่ได้นี่ก็บ่แล้ว โอ้ยเอารถไถไปชี้เขาไปดิ
เออเช้าไทยสีเขา
ไปไปพอดีพอดี
ว่ารู้จักว่า
คอยก็จะเอาตัวนี้แล้วไปส่งอันนั้นลุงดาววิโก้เรา
เดินเท้าพอดีของมานี่เลย
เออพอดีแล้วทานเฮือนเนาะ
รู้จัก อืม
โอเคโอเค
ไปได้รู้จักบ่เป็นหยัง
ส่วนเฮาก็ ตัวนี้สิป้าไว้อยู่หน้าปืนบ่ได้จะเอามาเอาจะเอารถไถเมื่อเอาทุกคนวันนี้เฮาก็สิเมื่อก่อน
ขี่รถจักรนำ
เมื่อ
มึงแม่มัด
เฮ็ดอันนั้นแหละกระบังเฮาแล้วยังบ่ทันแล้วทุกคน
โอ้แม่
เอาสำหรับวิดีโอนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน แต่ขอบคุณขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชม โอเคนะถ้าติดตามกันคลิปต่อไป
มีอย่างบ่เหยอย่าง